สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่างตั๊กกี้ครับ เดี๋ยวห้าเบิ้ง95 GM ดันเข้าร่มครับ มาเบิ้งนะครับ ดันแรงๆเลยครับ โอ้สะทกสะท้านเลยครับเสียงเครื่องยังนิ่งคือเก่าครับ เขาล่มๆก็ได้ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเย็นๆ ตมครับหน้าน้ำครับดินตมบาน โอ้สบายสบายเลยครับแรงยังเหลือครับเร่งเครื่องเบาๆครับนี่ว่าได้เร่งสุดครับ เร่งประมาณ 2,300 รอบครับเนี่ย เกี่ยวเลี้ยวมาประมาณ 3-4 ไร่แล้วครับ เนี่ย มาดัดสวนครับครับบานเดี๋ยวเจอจังหวะสวนครับบานเนี่ย เป็นจังไดครับจังหวะสวน โอ้มือนี่ถอดกาบออกครับมือนี่โอ้ใส่กาบขางมาเลยครับ นี่ให้นี่น้ำบ่หลายมาเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกถ่ายเบิ่งอีกให้นึงครับน้ำไม่หลายครับลมแช่น้ำเลยครับเขาให้นั่น ขนาดสวนก็ยังสบายสบายครับ ว่าอึกบ่อักเลยครับ โอ้แห้งครับแห้งแห้ง รถเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ้งอีกข้องนึงมันจะเกี่ยวครับนาจะจ้องไว้ครับข้องเขียวนี่นาสิข้องสุดท้ายแล้วครับเนี่ย นี่ตัวข้อลั่นเป็นต้องบาทครับตัวข้อ ตู้ลั่นแล้วครับตู้ลั่นแล้วครับ ตู้ลั่นเป็นจังหวะครับ โอ้เขียวกับใส่กันเลยครับหัวจงครับเขียวกับใส่ ผลกันไปเลยครับ ผู้นางกระทั่งเป็นผู้ ผ่าเล่มครับ เล่มน้ำเกียน้ำหยังครับ สบายสบายครับ ก็ว่า เป็น อยากเกี่ยวตั้มไปจักนิดหน่อยอยู่ครับ เราเฟี้ยงไปที่สันๆครับ แต่แช่น้ำนี่คือ ปากจุ่มน้ำเลยครับ ก็เป็นมีน้ำไหลครับ น้ำจักกี่สิบเส้นนี่ครับ ปากจุ่มน้ำไปเลยครับ จังหวะนี้มันสบายสบายแล้วครับจังหวะ แลนรอน้ำต้นเขาครับ มันสิอยากหนักเนี่ยแต่จังหวะสวนครับ จังหวะรองต้นเขา หน้าตมนี่ก็ นิ่มแน่ครับจังหวะตมนี่ครับ รถแลนก็นิ่มครับเลี้ยวก็ง่าย งามแลนก็บ่แพ้ช่วงล่างหลายครับเพราะมันนุ่มไปหมดเลยครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆเกี่ยวบ่ได้ครับย่านมันติดข้อครับ ถ้าติดข้อติดตู้มาได้งัดครับเนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าดันดีครับ ดันดีครับซ้ำเนี่ย มาเจอเขาล้มมันก็ได้งานหน่อยก็เก่าครับหลายเติมครับ เพราะว่าไปเร็วบ่ได้ครับ กันไปเร็วได้นี่ก็สิได้งานไปหลายครับนี่มันก็ เขาล่มครับก็เฉลี่ยกันไปครับเขาตั้งเนี้ยล่มเนี้ยครับ ไปเอาแพงหลายก็ เขาเจ้าก็สิว่าครับที่โตนเขาเจ้าครับ ตู้ลั่นอีกแล้วครับ เอาก็เริ่มเครื่องอุ้มไปแล้วครับเครื่องอุ้มไปแล้วเขาก็ไร รถก็เริ่มหนักไปแล้วครับ ต้องระวังเรื่องการติดลมครับเพราะปีนี้ ฝนมาซาครับ โถข้อรันนะครับ โถข้อรันกักๆเลยครับ คนขับก็เตรียมไม้แล้วครับเตรียมไม้แล้ว ก็ไม่ยังครับ หาอะไรหนูครับจังหวะนี่มันครับ นาเกี้ยวเขานี่ ต้องจะกินหนูครับ ก็ขาจังหวะสุดท้ายครับจังหวะข้อสุดท้ายนี่แหละครับ หนูมันสีแดงออกมาครับ นี่แหละครับบอนสุดคว้างนี่ขาเบิ่งเลยครับ สีนี่บ่ ขาเบิ่งเลยครับหนูออกมาบ่ครับหนูนี่ สุดคว้างครับ กำลังไล่กันไปครับ ไล่ไปข้อสุดท้ายครับ เขาล่มมันสิมาก กันมีเรื่องมาติดใบมีดข้างซ้ายนะครับมุมซ้ายนะครับ ไปติดนี่เฮ็ดให้เขาเกี่ยวยากกัน คนขับบ่สังเกตดีๆมันเฮ็ดให้ อัน มาอยู่หมองช่องกลางครับระหว่างหัวจรวดกับใบมีดนี่ครับ เฮ็ดให้มัน กรรไกรบ่ตัดครับ อาตีเหยียบครับเหยียบหรือลูดไปเลยครับ ต้องสังเกตดีๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาพบกับน้องช่องน้องตักกี้คลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเกมนะครับ ขอบคุณครับ